นโยบายด้านการจัดการขยะของกระทรวงมหาดไทยตามแผนปฏิบัติการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาดของกระทรวงมหาดไทย ซึ่งได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาขยะมูลฝอยชุมชนที่เกิดขึ้นในพื้นที่ในด้านต่างๆ จึงส่งเสริมให้มีการจัดการขยะตั้งแต่ระยะต้นทางกลางทางและปลายทาง ส่งเสริมให้ เกิดการลดการเกิดขยะมูลฝอยทุกวิถีทาง โดยใช้หลัก สาม อาร์ เอส Reduce Reuse และ Recycle หรือ สาม ช ใช้น้อย ใช้ซ้ำ และนำกลับมาใช้ใหม่ โดยเป้าประสงค์หลักของแผนจังหวัดสะอาดนั้น ได้มุ่งเน้นให้มีการส่งเสริมและการคัดแยกขยะในชุมชน นำขยะมูลฝอยกลับไปใช้ประโยชน์เพิ่มขึ้น มุ่งเน้นให้มีการจัดการขยะอินทรีย์ครัวเรือน และการนำไปใช้ประโยชน์ และส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่มีความตระหนัก และความเข้าใจในการจัดการขยะที่ต้นทางเพิ่มขึ้น เพื่อลดปัญหางบประมาณในการจัดการผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และการเกิดก๊าซเรือนกระจกได้ ธนาคารขยะกลุ่มชุมชนต้นคิด รักสิ่งแวดล้อม ชุมชนบ้านรองลือบุญ ตำบลบ้านหนุน อำเภอสอง จังหวัดแพร่ เป็นต้นแบบธนาคารขยะของอำเภอสอง จังหวัดแพร่ โดยมีประธานกลุ่มคือนางจันเพ็ญท่างาม มีการคัดแยกขยะแต่ละประเภท โดยเฉพาะขยะรีไซเคิล โดยมีการซื้อจากสมาชิกอยู่เป็นประจำ ซึ่งช่วยลดปริมาณขยะที่เกิดขึ้นในชุมชนได้เป็นอย่างดี และช่วยส่งเสริมให้ประชาชนได้มีความตระหนักให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมในชุมชนมากยิ่งขึ้น
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอำนวยพร ลิมประพันธ์ รองนายกเทศมนตรี ปฏิบัติราชการแทนนายกเทศมนตรีตำบลสองค่ะ เทศบาลตำบลสองของเรามีวิสัยทัศน์คือ สิ่งแวดล้อมน่าอยู่มุ่งสู่คุณภาพชีวิตที่ดี สืบสานประเพณี มีคุณธรรมค่ะ
หนึ่งในระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมให้มีคุณภาพ เทศบาลตำบลสองได้เข้าร่วมการรับรองคุณภาพระบบบริการอนามัยสิ่งแวดล้อมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในประเด็นการจัดการขยะมูลฝอย โดยนโยบายการบริหารจัดการขยะ ขยะเกิดจากการดำเนินชีวิต ขยะจึงเกิดได้ทุกวันค่ะ เท่ากับว่าการทำงานของเราเทศบาลตำบลสองต้องชัดเจนต่อเนื่องเด็ดขาด ทั้งด้านความรู้ทั้งปัญหาและความสำเร็จร่วมกัน ภายใต้บริบทที่เป็นจริงค่ะ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเทศบาลตำบลสองก็เจอปัญหาและอุปสรรค แต่เราก็ผ่านไปได้ด้วยความร่วมมือจากภาคท้องที่ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน อสม ชมรมผู้สูงอายุ อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกหรืออทรเด็กและเยาวชน ตลอดจนหน่วยงานของภาครัฐ ภาคเอกชนในพื้นที่มาโดยตลอด และเราได้ส่งเสริมให้มีการคัดแยกขยะรีไซเคิลที่สามารถนำไปขายและสร้างมูลค่าได้ค่ะ โดยปัจจุบันมีกลุ่มของชุมชนที่สามารถดำเนินการคัดแยกขยะในครัวเรือน สามารถนำขยะบางชนิดกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ใหม่ได้อีกครั้ง และก็ทำให้เกิดมูลค่ารายได้เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ และสมาชิกภายในกลุ่มของชุมชนสามารถบริหารจัดการได้ด้วยตนเองได้อย่างเข้มแข็ง คือกลุ่มชุมชนต้นคิดรักสิ่งแวดล้อม ชุมชนบ้านลองลือบุญ ตำบลบ้านหนุน อำเภอสอง จังหวัดแพร่ค่ะ
กับผมในฐานะรองนายกเทศมนตรีตำบลสองจากนโยบายของรัฐบาล แล้วก็ในส่วนของเทศบาลตำบลสอง ได้ถ่ายทอดไม่ว่าจะเป็นโครงการหรือกิจกรรมในการ รักสิ่งแวดล้อมนะครับ อันนี้ก็ผมเองก็ ส่วนส่วนหนึ่งผมเองได้ไปมีส่วนร่วมในส่วนของในการประชุมหมู่บ้านทุกครั้ง แล้วก็เวทีประชาคมนะครับผมผมก็ได้นำแนวทางการปฏิบัติ มาเน้นย้ำนะครับช่วยขับเคลื่อนช่วยพัฒนาในส่วนของเพื่อต่อยอดในการพัฒนาต่อไป แล้วก็ผมเองก็ได้นำแนวทางเหล่านั้นมาปฏิบัติในครอบครัวผมก็มีจากการคัดแยกขยะ แล้วก็ในส่วนขยะรีไซเคิลขวดพลาสติกกระดาษ เหล่านั้นเศษพลาสติกต่างๆที่ขายได้เราก็จะนำไปขายให้แก่ชุมชนต้นคิดรักสิ่งแวดล้อม ชุมชนบ้านรองลือบุญนะครับ อันนี้ผมมองว่าถือว่าเป็นการบริหารจัดการขยะช่วยลดปริมาณขยะ แล้วก็ช่วยช่วยลดช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม แล้วก็ถือว่าเป็นเกิดมูลค่าแล้วก็เป็นรายได้ของครอบครัวต่อไปครับ
อืมสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรพินเข็มเจริญ ร่วมด้วยอ่านางธนารักษ์เข็มเจริญ ซึ่งเป็นคณะกรรมการเกี่ยวกับการดูแลรักษาโครงการชุมชนต้นคิดรักสิ่งแวดล้อมของชุมชนอ่าบ้านรองรือบุญอำเภอสองจังหวัดแพร่ ชุมชนของเราเป็นกลุ่มที่คอยดูแลเกี่ยวกับการรับซื้อและการขายขยะรีไซเคิลให้กับผู้รับซื้ออ่าโดยเรานะคะจะมีข้อมูลอ่ารายชื่อสมาชิกที่เป็นปัจจุบัน มีสมุดที่จะเป็นควบคุมอ่ารายรับรายจ่ายอ่ารวมถึงคอยจดข้อมูล ปริมาณขยะรีไซเคิลที่เรารับซื้อ แล้วก็ขายไปกับร้านรับซื้อเป็นประจำทุกเดือน นอกจากนี้นะคะ กลุ่มของเราได้มีการรับส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้านในพื้นที่อ่าร่วมกันคัดแยกขยะก่อนทิ้งตั้งแต่ภายในครัวเรือนอ่าเพื่อช่วยลดปัญหาปริมาณขยะทั่วไปที่เทศบาลต้องมาเก็บขนออกไปส่งกำจัดทุกวัน โดยส่วนใหญ่เราจะได้รับการสนับสนุนข้อมูลใหม่ๆอ่าที่เป็นนโยบายจากภาครัฐ จากเทศบาลตำบลสอง โดยมีกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเข้ามาร่วมทำกิจกรรมดีๆด้วยกันอยู่เสมอ ขอขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจันเพ็ญท่างาม ประธานชุมชนต้นคิดรักสิ่งแวดล้อม ชุมชนบ้านลองหมู่ที่ หก ตำบลบ้านหนุน อำเภอสอง จังหวัดแพร่ กลุ่มของเราเริ่มดำเนินการเกี่ยวกับการคัดแยกขยะ และมีการตั้งธนาคารขยะมาเมื่อตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กลุ่มของเรามีสมาชิกทั้งหมด เจ็ดร้อยสามสิบสาม คน และมีคณะกรรมการกลุ่มที่ทำงานร่วมกันอย่างเข้มแข็งมาตลอด นอกจากนี้เราก็มีการเปิดรับสมาชิกธนาคารขยะอยู่เป็นประจำ และมีการรับซื้อขายขยะรีไซเคิลเป็นประจำของทุกเดือน โดยมีนางธนรักษ์เข็มเจริญ เป็นคณะกรรมการกลุ่ม ที่คอยช่วยดูแลเกี่ยวกับการซื้อขายขยะรีไซเคิลจากชุมชน นอกจากนี้เรายังเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเยาวชนประชาชน ในชุมชนในพื้นที่ใกล้เคียง เข้ามาศึกษาดูงานด้วยค่ะ